เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะก็เป็นว่านั่นนะคะถ้าพิจารณาจากพฤติการนะคะในการซุกหุ้นของพันตำรวจโททักษิณเอาไว้ที่เครือญาติแล้วเนี่ยนะคะในพานทองแท้เองค่ะได้มีการกล่าวอ้างนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นไม่ได้มีทรัพย์สินจำนวนกว่า หกหมื่น ล้านบาทในช่วงที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะนอกจากจะดูไม่สมเหตุสมผลแล้วนะคะเรื่องนี้ยังมีประเด็นอีก
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเรื่องนอกจากนี้แล้วนะคะในตัวของนายพานทองแท้เองแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องค่ะก็ควรจะรู้อยู่แก่ใจนะคะเพราะว่าตามข้อเท็จจริงที่ทางศาลค่ะได้มีการทำการพิสูจน์แล้วว่าทรัพย์ในรูปของหุ้นจำนวนมหาศาลของพันตำรวจโททักษิณนั้นได้ถูกนำไปฝากเอาไว้ที่เครือญาติและหนึ่งในนั้นนะคะก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์ตามรายละเอียดที่คุณผู้ชมนั้นได้ฟังก็จากการแจกแจงข้อมูลของทางด้านอาจารย์แก้วสรรอธิโพธินะคะอดีตคตสผู้รับผิดชอบในคดีนี้ไปติดตามค่ะ
เพราะฉะนั้นกฎหมายถึงห้ามแต่ต้นเลยว่าใครจะมาเข้าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยอย่าถือหุ้นสัมปทานเป็นอันขาดเพราะเรากลัวสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ทับซ้อน เราเป็นรัฐมนตรีเราต้องดูแลทั้งหุ้นของเราประโยชน์ของเราและดูแลผู้บริโภคถามว่ามันจะเลือกใคร มันก็ต้องเลือกประโยชน์ของมัน เพราะฉะนั้นหลังจากตัดสินใจตั้งพรรคไทยรักไทยด่านแรกที่คุณทักษิณต้องทำก็คือว่าเอ กฎหมายเขาห้ามฉันถือหุ้น โทรศัพท์มือถือดาวเทียมเนี่ย จะเลือกใครดีวะ ถ้าเขารักชาติรักประชาชนรักกฎหมายจริงเนี่ยเขาต้องขายหุ้น เพราะเราอยากทำให้บ้านเมืองอะ นายกออสเตรเลียเนี่ยนะครับขึ้นเป็นนายกปั๊บเนี่ย เมียเนี่ยเป็นเศรษฐีถือหุ้นบริษัทต่างๆเยอะแยะขายหุ้นทิ้งเกลี้ยงเลย เพราะเขารู้ว่ามันเกิดประโยชน์ประโยชน์ทับซ้อน ไม่ต้องมีกฎหมายห้ามนะเขาขายทิ้งของเรานี่มีกฎหมายห้าม คุณทักษิณทำไง คำตอบก็คือ ซุกหุ้น เขาเป็นคนที่โหดร้ายมาก เขาเอาลูกสองสามคนเนี่ยมาใส่ชื่อเป็นผู้ซื้อหุ้นเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ย เราต้องไปโกหกกับศาล ดีนะไม่เขาไม่เอาเด็กติดคุกด้วยเนี่ย แล้วก็ยังไม่สำนึกยังเชียร์พ่ออยู่เนี่ยในโอ๊กอาร์กเนี่ย คุณรู้ไหมเขาใช้คุณทำผิด เขาเป็นพ่อแม่รังแคฉันเขาสอนให้คุณชั่วร้ายรู้เปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งลูกทั้งพี่น้องเนี่ยต้องมายอมซื้อหุ้นทำเป็นซื้อหุ้นของเขา แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินกันจริงให้ตั๋วสัญญาใช้เงิน แล้วพอคตสเข้ามาปั๊บเนี่ยเราเข้ามาตรวจว่ามันซุกหุ้นจริงหรือเปล่ามันขายจริงไหม เราตรวจนะครับพี่น้อง เงินปันผล เก้าพัน ล้านในสี่ปีนี่นะครับ ถ้าเขาขายให้พี่ให้ลูกกับพี่น้องจริงเนี่ยพวกนี้ต้องเป็นคนได้เงินปันผลใช่ไหมฮะ ตรวจพับเนี่ยพบว่าเงินปันผลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้พวกนี้ไม่ได้เอามาใช้เลยกลับคืนไปสู่คุณหญิงพจมานหมด หมายความว่าไง หมายความว่า โกหก ซุกหุ้น แล้ววันนี้ก็สารภาพแล้วบอกเอาเงินของกูคืนมา สารภาพแล้ว ถาม ถามว่าทำไมไม่ยอมทิ้งหุ้น ไหนว่ารักชาติรักประชาชนเนี่ยทำไมไม่ยอมทิ้ง ขายก็ขายจริงที่มันเรื่องอะไร คำตอบก็คือ ผมถามพี่น้องตั้งโจทย์ พี่เนี่ยเป็นอธิบดีกรมทางหลวง นะครับ ที่ทราบว่าอีกห้าเดือนข้างหน้าเนี่ยถนนมันจะวิ่ง ผ่านตรงนี้ตำบลนี้ระวางนี้รู้ชัดเจนเลย พี่ไปซื้อที่ดินตามลายทางที่ถนนจะผ่านหมด จากราคาหนึ่งล้านมันกระโดดขึ้นเป็นสิบห้าล้าน ไอ้สิบสี่ล้านที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย พี่สมควรได้ไหม มันเป็นมูลค่าที่อยู่ใน ถนนหลวงเกิดจากประโยชน์สาธารณะ คุณไปซื้อที่ดินเพื่อจะดักเอามูลค่าเนี่ยมาเข้ากระเป๋าคุณ โดยอาศัยข้อมูลภายในที่คุณรู้อยู่คนเดียว นี่คือคอร์รัปชันใช่ไหมพี่น้อง
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อพิจารณานะคะจากข้อมูลข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้วน่ะนะคะการออกมาแจกแจงข้อมูลของนายพานทองแท้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต่างไปจากการตีแผ่ความเป็นจริงแหละค่ะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะเพื่อที่จะสังคมนั้นก็จะได้รับทราบกันต่อไปโดยเฉพาะกับพฤติกรรมของตัวเองและก็ครอบครัวนะคะที่ต่างก็มีส่วนร่วมกันกับคดีซุกหุ้นหรือว่าร่วมกันนะคะปิดบังซ่อนเร้นทรัพย์สินของพันตำรวจโททักษิณนั่นเองค่ะและช่วงนี้ก็พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก